สมุนไพรซิ่นบ่ฮี่ ไตบวมน้ำขับปัสสาวะ เราจะใช้ทั้ง 5 ในการที่จะมาต้มกิน ถ้าหากท่านใดมีอาการที่ตรงบริเวณขาบวม ตัวบวม ลักษณะของอาการไตบวมน้ำ เราจะใช้สมุนไพรพื้นบ้าน ภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาชาวบ้าน สมุนไพรซิ่นบ่ฮี่ชะงัดนักแล สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้ท่านผู้ชม เราก็จะมีสมุนไพรดีๆมาบอกในการที่จะมาบำบัด เกี่ยวกับอวัยวะส่วนที่สำคัญของร่างกายมนุษย์คนเรา หญิงหรือชายเด็กหรือผู้ใหญ่ สตรีผู้สูงวัยมีหมด สมุนไพรที่จะต้องมาบำบัดก็คือว่า เกี่ยวกับอวัยวะที่เกี่ยวกับไตบวมน้ำท่านผู้ชม ทีนี้ไตบวมน้ำเนี่ยเรามาทราบกันก่อนว่าสมุนไพรชนิดนี้ เป็นสมุนไพรที่นะครับค้นหาในพจนานุกรมไม่เจอ แต่ในภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาชาวบ้านเขาใช้กันมาช้านาน ในอาการของคนที่เป็นไตบวมน้ำนะครับไตบวมน้ำยังไงก็คือมีอาการก็คือ บ่งบอกคือเห็นลักษณะด้วยสายตาของเราก็คือบริเวณขามีอาการบวมน้ำท่านผู้ชม อันนี้คือเห็นชัดๆเลย และมีอาการฉี่บ่อย หรือเขาเรียกว่าปัสสาวะบ่อยคือกลางคืนเนี่ยมีการปัสสาวะบ่อยนะครับ 5-6 ครั้ง 7-8 ครั้งก็มีนะครับบางคนเป็นถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแล้วอาการบวมน้ำเนี่ยจะลงมาที่บริเวณขาของเรานะครับ ก็คือบ่งบอกให้เห็นเลย สมุนไพรที่จะต้องมาบำบัดอาการ ไตบวมน้ำไตอักเสบนะครับ ไตอักเสบเรื้อรังหรือเฉียบพลันหรือไตวายเลยท่านผู้ชม เราก็จะมาดูกันเลยว่า สมุนไพรที่ว่านี้ก็คือซิ่นบ่ฮี่นะครับเป็นสมุนไพรชื่อพื้นบ้านที่เขาเรียกกัน ต้นซิ่นบ่ฮี่ท่านผู้ชมอ่ะเราก็จะมาดูใบอ่อนๆนะครับท่านผู้ชมในนี้คือจากการเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้ใบนะครับผม ใบก็จะมีใบคู่ขนานกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีใบปลายใบลักษณะอย่างนี้นะครับ ใบออกลักษณะแข็งนะครับ แต่หลังใบก็จะมีลักษณะที่ มน สีหม่นๆสีขาวนิดนึงนะครับ เป็นสีเงินท่านผู้ชมและจะออกขนเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมทราบไหมว่าส่วนไหนที่เราจะนำไปใช้ก็คือทั้ง 5 เลยท่านผู้ชม อันนี้ก็คือที่เราจะแก้อาการบวมน้ำที่บริเวณขาที่เราเห็นประจำกันนะครับ ก็คือตื่นเช้ามานะครับ ก็จะมีอาการก็คือหลังจากที่ อาการบวมน้ำเนี่ยลงที่ขายังไม่พร้อมท่าน ยังมีความที่มากพออยู่แล้วท่านผู้ชม และส่งผลไปถึงนะครับ ตื่นเช้ามานี่คือตาบวมหน้าบวม นะครับ ตาปูดบวม คือเขาเรียกว่าอาการของคนที่เป็นไตบวมน้ำนะครับ ส่งผลไปถึงกลางคืนเนี่ยเรามีการฉี่หรือปัสสาวะที่บ่อยมากขึ้น 5 ครั้ง 6 ครั้ง 7 ครั้ง 8 ครั้ง ถึงบางคนขนาด 10 ครั้ง ไม่เลือก ชายหรือหญิงนะครับอาการบวมน้ำนี้ทีนี้การกินน้ำท่านผู้ชมเราจะพูดถึงการกินน้ำก่อนนะครับทีนี้การกินน้ำเนี่ยก็คืออย่าให้เกิน700ซีซีในการที่เราต้มสมุนไพรนี้ในการที่เราจะกินน้ำนะครับอย่าให้เกิน700ซีซีต่อวันท่านผู้ชม ถ้าเราลดอาการตรงนั้นมานะเราลดอาการการจิบน้ำกินน้ำเนี่ย อาการที่บวมน้ำของท่านเนี่ยแล้วก็อาการไตวายไตอักเสบเรื้อรังเนี่ยก็จะลดภายใน 3-4 วันเท่านั้นนะครับ นี่แหละก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับสมุนไพรพื้นบ้านสินบอฮีนะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับอาการไตวายไตอักเสบ นะครับอันนี้ก็คือใช้ทั้ง5ในการต้มกิน แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมในเมื่อนะครับมีเป็นสมุนไพรในการแก้ไข้ขับปัสสาวะอย่างดีก็คือ ปัสสาวะแบบไม่หยุดอ่ะ คือไม่ใช่กระปิดกระปอยนะคือมันไม่หยุดมันจะต้องขับกลางคืนพอกลางคืนที่เรานอนไม่ได้เนี่ยนะเราจะต้องเที่ยวลุกเที่ยวเดินนะครับเพื่อที่จะมาขับถ่ายปัสสาวะเพราะว่าไตของเราบวมน้ำ นี่ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังบำรุงร่างกายเหมือนกันนะครับแก้อาการปวดเมื่อยขับปัสสาวะได้อย่างดีนะครับอาการของท่านเนี่ยถ้ามีการกินน้ำนะครับ700ซีซีต่อวันนะครับเพราะว่าเรากินไม่เยอะอาการบวมน้ำก็จะค่อยๆลดลง นะครับพอลดลงไปแล้วเนี่ย อาการของท่านนะครับเกี่ยวกับอาการไตวายอักเสบนะครับไตวายไตอักเสบเรื้อรังเนี่ยก็จะนะครับทุเลาลงไปแล้วก็หายไปในที่สุดนะครับเพียง 3-4 วันไตของท่านก็จะฟื้นขึ้นมาได้ดังเดิมสมุนไพรสินบอฮี ชะงัดนักแลถ้าหากท่านใดสนใจนะท่านผู้ชมก็คือตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่านะครับคุณโจผมต้องการฉันต้องการสมุนไพรสินบอฮีเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ใช้มาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับว่าหมอ สมุนไพรพื้นบ้านอย่างเช่นนะครับอาจารย์หมอยาหลายๆท่านนะครับทางภาคอีสานของเราเนี่ยทางมหาสารคามใช้กันเยอะ ได้อย่างชะงัดนักแลสมุนไพรสินบอฮีขับปัสสาวะบ่อยครั้งอาการไตบวมน้ำ ปัสสาวะบ่อยครั้งไม่ได้หลับได้นอนมีอาการบวมน้ำทั้งขาและก็ทั้งตัวเลยหน้าก็บวมตาก็บวมนะครับอาการตรงนั้นก็จะลดลงกินน้ำอย่าเกินวันละ700ซีซีต่อวันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากโจฮักนะสารคามสมุนไพรสินบอฮี